มันก็มีค่าเท่ากับ1บิตคอยน์นั่นแหละครับ คุณจะไปเปลี่ยนเป็นนู่นเป็นนี่ทำไม เวลาผ่านไปกี่ปีกี่ปีกี่ปี มันก็เท่านี้แหละเพราะบิตคอยน์เพิ่มขึ้นไม่ได้ สมมติ
ครับ
เดือนนี้รับเงินเดือนมา คุณก็ฝากธนาคารใช่ไหม แล้วคุณจะกังวลไหมว่า1.4 ล้านมีค่าเท่ากับเท่าไหร่รูเบิล เท่าไหร่ดอลลาร์
อืม
เท่าไหร่ปอนด์สเตอร์ลิง1.4
อืม
ล้านบาทมันก็เท่ากับ1.4 ล้านนั่นแหละครับ ไม่จะไปเท่ากับอย่างอื่นได้ยังไงล่ะครับ เท่ากับก๋วยเตี๋ยว6จานเหรอฮะ เท่ากับเหล็ก20เส้นเหรอครับ คุณจะไปเปลี่ยนมาทำไม มันก็มีค่าเท่ากับ1บิตคอยน์นั่นแหละครับ คุณจะไปเปลี่ยนเป็นนู่นเป็นนี่ทำไม คุณเปลี่ยนเป็นเงินดอลลาร์โอ้ยเงินของเราที่มีมูลค่าน้อยลงเว้ย ถ้าคุณเปลี่ยนเป็นเงิน กีบเอ้ยเรารวยขึ้นเว้ย คุณก็บ้านะนั่งรวยจนอยู่ทั้งวันเนี่ย <laughs> ไม่ต้องไปยุ่งมันแล้วครับ1บิตคอยน์ก็เท่ากับ1บิตคอยน์
อืม
แต่มันมีความหมายมากกว่านั้น คือว่า1บิตคอยน์ในเท่าไหร่ สมมตินะ สมมติเล่นๆนะว่าบิตคอยน์ทั้งหมดในโลกเนี่ยมีอยู่100บิตคอยน์นะ
อืม
แล้วคุณมีอยู่1บิตคอยน์ แปลว่าคุณมี 1% ของจำนวนบิตคอยน์ทั้งโลกถูกไหม เวลาผ่านไปกี่ปีกี่ปีกี่ปีมันก็เท่านี้แหละเพราะบิตคอยน์เพิ่มขึ้นไม่ได้ สมมติมันเต็มที่แล้วนะ21ล้านแล้วนะ คุณถือ1บิตคอยน์ก็มีมูลค่าเท่ากับ1ใน10ของบิตคอยน์ทั้งโลกอยู่ดี
อืม
แต่ถ้าคุณมีเงินอยู่100วงเงินมี100ดอลลาร์แล้วคุณถือเงิน1ดอลลาร์ คุณก็มีเงิน 1% ของเงินดอลลาร์ที่มีในโลกนี้ใช่ไหม อีก10ปีข้างหน้า ยังเป็น 1% ไหม เหลือไม่ถึงครึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วครับเพราะไอ้เงิน100ดอลลาร์ก็เพิ่มเป็น200 300
ลดลง อืม
เห็นไหม เพราะฉะนั้น1ดอลลาร์ของคุณวันนี้เนี่ย มันไม่ได้มีค่าเท่ากับ1ดอลลาร์ในปีหน้า
อืม
มันลดลงมหาศาลเลย
มูลค่าลดลง
เพราะการเพิ่มขึ้นของตัวเงินดอลลาร์เขา แล้วเขาจะหยุดเพิ่มไหม ไม่มีทางหรอกครับ ถ้าประชาชนมอบสิทธิในการพิมพ์ธนบัตรให้คุณได้เนี่ยคุณจะหยุดพิมพ์ไหม โอ้ยพิมพ์มัน24
โอ้โฮ
ชั่วโมงเลย
จัดเต็มเลยครับ
เออนะ
<chuckles>
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ บิตคอยน์มันเพิ่มไม่ได้ แต่ถ้าเข้าใจมันแล้วมันเพิ่มไม่ได้1บิตคอยน์มันมีค่าเท่ากับ1บิตคอยน์อย่างนั้นแหละ แต่1ดอลลาร์เนี่ย ไม่มีค่าเท่ากับ1ดอลลาร์ตามเดิม มันจะลดค่าลงนะครับ